กระทรวงการคลังได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งมีการกำหนดวันในการเริ่มลงทะเบียนคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รวมถึงรายละเอียดการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวผมไล่เรียงกันไปทีละหัวข้อเลยนะครับเริ่มจากที่ประชุมของกระทรวงการคลังนะครับก็เป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้มีการสรุปนะครับมติที่ประชุมนะครับว่าจะเปิดรับลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตั้งแต่วันที่5กันยายนจนถึงวันที่19ตุลาคม2565นี้นะครับก็เตรียมตัวไว้เลย5กันยายนนี้เป็นต้นไปเริ่มลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับซึ่งแน่นอนคนที่ไปลงทะเบียนก็คือคนที่มีบัตรเดิมรุ่นปัจจุบันอยู่แล้วเนี่ย ต้องไปลงทะเบียนใหม่และคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่คือล้างไพ่ใหม่เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มลงทะเบียน5กันยายนนี้ลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้างนะครับการลงทะเบียนเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมี2ช่องทางช่องทางแรกก็คือการลงทะเบียนทางระบบออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ที่ กระทรวงการคลังจะทําขึ้นมาสําหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตอนนี้เว็บไซต์ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวรอ5กันยายนก็จะเปิดเว็บไซต์ท่านใดที่สะดวกในการลงทะเบียนออนไลน์ท่านก็ลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ได้เลยนะครับอยู่ที่บ้านก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับและช่องทางที่2สําหรับการลงทะเบียนสําหรับท่านที่อาจจะลงทะเบียนออนไลน์ ไม่สะดวกนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนซึ่งจะมีอยู่ทั่วประเทศนะครับซึ่งหน่วยลงทะเบียนก็ประกอบด้วยสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขตกรุงเทพทุกเขตนะครับถ้าอยู่พัทยาก็ที่สำนักงานเมืองพัทยา นอกจากนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารทกรสนะครับธนาคารอมสินนะครับและธนาคารกรุงไทยนะครับท่านใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปลงทะเบียนด้วยตัวเองยังสถานที่เหล่านี้ได้เลยนะครับจะลงทะเบียนออนไลน์หรือว่าลงทะเบียนด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียนก็ตามที่ท่านสะดวกเลือกได้เลยนะครับซึ่ง ช่วงเวลาในการลงทะเบียนก็ต้องไปดูประกาศของแต่ละหน่วยในพื้นที่ของท่านว่าเขาเปิดลงทะเบียนทุกวันเลยไหมหรือว่าจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละหน่วยท่านก็รอไปเช็คข่าวกับหน่วยงานในพื้นที่ของท่านนะครับลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ก็จะได้รับการพิจารณาเหมือนกันนะครับถ้าลงทะเบียนออนไลน์แล้วท่านก็ไม่ต้องไปลงทะเบียน ด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียนหรือว่าถ้าท่านลงทะเบียนด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียนแล้วท่านก็ไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์ข้อมูลก็จะถึงกันหมดนะครับซึ่งเมื่อท่านลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐก็จะเก็บข้อมูลที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับเขาจะมีรายละเอียดให้ท่านกรอกเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของท่านซึ่งทางกระทรวงการคลังก็มีการเชื่อมโยงการตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ รวมถึงธนาคารนะครับเพื่อตรวจสอบการถือครองทรัพย์สินการถือครองเงินของท่านไม่ให้เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับและก็จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติว่าใครผ่านเกณฑ์ใครไม่ผ่านเกณฑ์นะครับซึ่งจะประกาศผลเนี่ยในช่วงเดือนมกราคม2566นะครับก็ ภายในเดือนมกราคม66ก็จะทราบว่าท่านที่ไปลงทะเบียนเนี่ยท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับซึ่งก็จะมีการประกาศผลทางเว็บไซต์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับก็ในส่วนของถ้าเกิดสมมติเดือนมกราคมปี66ประกาศผลแล้วท่านผ่านเกณฑ์นะฮะท่านก็เตรียมตัวใช้สิทธิ์เลยนะครับซึ่งก็จะต้องนำบัตรประชาชนของท่าน ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารทรกสธนาคารออมสินหรือธนาคารกรุงไทยที่อยู่ใกล้บ้านของท่านแล้วก็เตรียมตัวใช้สิทธิ์บัตรรุ่นใหม่เลยนะครับซึ่งก็จะใช้บัตรประชาชนในการไปรูดซื้อของในการกดเงินสดเลยนะครับสะดวกใช้บัตรประชาชนใบเดียวสําหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับก็คือบัตรประชาชนใบเดียวจบเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดมีการประกาศผลในเดือนมกราคมปี66แล้วปรากฏว่าสมมุติท่านไม่ผ่านเกณฑ์แต่ท่านยืนยันว่าตัวท่านน่ะมีคุณสมบัติที่จะได้รับบัตรรุ่นใหม่เป็นผู้มีรายได้รายได้น้อยจริงท่านก็สามารถยื่นเรื่องเพื่อขออุทธรณ์ให้มีการตรวจสอบใหม่ได้นะครับซึ่งสามารถยื่นเรื่องได้ทางเว็บไซต์ของทางกระทรวงการคลังที่กำหนดหรือว่าจะไปสถานที่ที่ มีการประกาศให้ทราบว่าจะต้องไปยื่นเรื่องอุดทนนที่ไหนเดี๋ยวเดือนมกราเขาจะมีประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นไว้ก่อนไม่เป็นไรตอนนี้ที่ทําก็คือเตรียมความพร้อมในเรื่องของการไปลงทบีเอน,นะครับเตรียมข้อมูลของท่านนะครับส่วนการเปิดใช้เมื่อไหร่นั้นนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณต้นปี66เป็นต้นไป ซึ่งผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบันรุ่นเดิมอยู่ท่านก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าเขาจะประกาศว่าเปิดใช้บัตรรุ่นใหม่เมื่อนั้นแหละถึงจะมีการยุติบัตรรุ่นปัจจุบันเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านไม่ต้องห่วงสามารถใช้ได้ไปตลอดทุกเดือนสําหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในรุ่นปัจจุบันนะครับเดี๋ยวรอเปิดใช้บัตรรุ่นใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วง ประมาณมกราหรือกุมภาปี66อันนั้นก็เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะตัดรอบกันเมื่อ,อไหรนะครับก็นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับคุณสมบัติทีน่นี้คุณสมบัติอันนี้สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังมีการประกาศคุณสมบัติออกมาชัดเจนแล้วนะครับอันนี้ท่านฟังดีด เน้นให้ดีนะครับถ้าฟังอาจจะรอบเดียวไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจบคลิปแล้วท่านเปิดฟังรอบใหม่นะครับข้อ1มีสัญชาติไทยอันนี้แน่นอนนะครับต้องเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยข้อ2มีอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปคือนับวันที่ท่านไปลงทะเบียนวันนั้นครบรอบวันเกิด18ปีเต็มปับ๊บท่านมีสิทธิ์เลยนะครับ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ข้อที่3ไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้นะฮะบุคคลเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับก็คือภิกษุสามนเณรนักพรตหรือนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้าง เจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนร,ราชการข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกอุทิศสภาถ้าท่านอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ท่านหมดสิทธิ์ในการลงทะเบียนหรือว่าถ้าไปลงทะเบียนก็จะโดนตัดสิทธิ นะครับเพราะถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับเนื่องจากมีการกําหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแล้วนะครับทีนี้ไปดูคุณสมบัติของข้อที่4อันนี้เป็นเรื่องของรายได้นะครับรายได้ของผู้ลงทะเบียนนะครับต้องไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อคนต่อปีในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเขาคงจะแจ้งว่าระยะเวลาใดาเวลาหนึ่งที่ว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนซึ่งท่านต้องมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน10,000แสนบาทต่อคนต่อปีอันนี้สำหรับคนโสดคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับรายได้ต้องไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อคนต่อปีแต่หากเป็นผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็คือมีสามีมีภรรยาหรือว่ามีบุตรแล้วเนี่ย ต้องมีรายได้เฉลี่ยของครอบครัวต้องไม่เกิน10,000แสนบาทต่อคนต่อปีในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นกันไอ้คำว่ารายได้เฉลี่ยของครอบครัวเนี่ยก็จะคำนวณจากบ้านของท่านเนี่ยอยู่กันกี่คนสมมติอยู่กัน4ี่คนพ่อแม่ลูกสองคนนะครับพ่อแม่ทำงานก็ต้องมาดูว่าพ่อมีรายได้รวมทั้งปีเท่าไหร่ แม่มีรายได้รวมทั้งปีเท่าไหร่แล้วนํามาบวกกันรายได้ของพ่อกับแม่ส่วนลูกสองคนถ้ายังเรียนอยู่ก็ถือว่ารายได้เป็นศูนย์ะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือนํารายได้ของพ่อสมมติพ่อมีรายได้ทั้งปีเนี่ยก็คือ200,000บาทและรายได้ของแม่สมมติแม่มีรายได้ทั้งปี1 0 0 0 0แบาทรวมกันก็คือ3 0 0 0 0นบาทพ่อกับแม่ ลูก2คนก็ไม่มีรายได้เรียนหนังสืออยู่ก็เป็น0ูย์ก็เอา300แสนเนี่ยก็คือรายได้รวมเนี่ยเอามาหารด้วยจํานวนสมาชิกในบ้านก็คือพ่อแม่ลูก2คนก็คือ4 300ามแสนหารด้วย4นะครับได้ผลลัพธ์ก็คือ75 0 0 0ถูกไหมฮะ75็เนาะอ่ะ75ก็คือไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อคนต่อปี แบบนี้ก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ถ้าเกิดรายได้รวมหารจำนวนสมาชิกในบ้านและเกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อคนต่อปีก็จะไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลักเกณฑ์น,นี้ก็คล้ายๆกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600บาทหลักเกณฑ์เดียวกันในส่วนของรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีในครัวเรือนไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทนะครับ แล้วในส่วนของคุณสมบัติข้อที่5นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของทรัพย์สินทางการเงินนะครับท่านที่มีเงินฝากนะครับสลากพันธบัตรหรือตราสารหนี้ภาครัฐนะครับผู้ลงทะเบียนต้องมีมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินเหล่านี้ไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อคนณนะเวลาใดาเวลาหนึ่งก็คือถ้าไม่มีเนี่ยก็มีสิทธิ์ หรือว่าถ้ามีเนี่ยก็ต้องไม่เกิน1,000 0แบาทต่อคนณนะช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับและหากเป็นผู้ที่มีครอบครัวนะครับทรัพย์สินเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับทั้งเ,เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐก็มีทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยในครัวเรือนมีมูลค่าไม่เกิน1,000 0แบาทต่อคนณนะช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นกัน การคำนวณทรัพย์สินก็เหมือนรายได้นะครับก็คือพ่อแม่สองคนมีเงินฝากเท่าไหร่มีพันธบัตรเท่าไหร่มีตราสารนี้เท่าไหร,ร,ร่เอามารวมกันลูกสองคนเรียนอยู่ก็เป็นศูนย์จากนั้นเนี่ยก็เอามูลค่าทรัพย์สินทางการเงินของพ่อแม่นะครับมาบวกรวมกันและหารด้วย4นะครับถ้าไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทก็ได้รับบัตรถ้าเกิน1 0 0 0 0แบาทก็ไม่ได้รับบัตร นะครับซึ่งหลักเกณฑ์แต่ละข้อเนี่ยคนที่จะได้รับบัตรคือต้องผ่านหลักเกณฑ์ทุกข้อนะครับถ้ามีหลักเกณฑ์ใดหลักเกณฑ์หนึ่งท่านไม่ผ่านเนี่ยก็ถือว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับบัตรเพราะฉะนั้นก็ไปตรวจสอบข้อมูลของตัวเองให้ดีส่วนคําว่าช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยอันนี้เขายังไม่ประกาศออกมาทัดเจนว่าจะนับช่วงปีไหนเดือนไหน อันเนี้ยก็เดี๋ยวรอใกล้ๆนะก็คงจะมีการประกาศรายละเอียดในส่วนนี้อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คุณสมบัติ5ข้อนะยังมีอีกนะฮะคุณสมบัติข้อที่6นะครับถ้าเป็นผู้ที่มีอสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือมีบ้านหรือมีที่ดินเนี่ยนะครับถ้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้ามีนะถ้ามีกรรมสิทธิ์เนี่ย ณนะช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ6.1ในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวถ้าเป็นคนโสดน,นะครับถ้ามีที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะฮะหรือว่าบ้านพร้อมที่ดินกรณีอยู่อาศัยอย่างเดียวนะครับเป็นบ้านเดียวเทวเฮาห้องแถวหรือว่าตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวา หรือว่าถ้ามีห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรอันนี้ถ้าเป็นคนโสดน,นะครับถ้าเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับก็คือมีบ้านและมีที่ดินแบบเยอะพอสมควรเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน10ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่นะครับ ส่วนถ้าเป็นที่ดินที่แยกจากที่อยู่อาศัยคือถ้าเป็นที่ดินเพียวเพียวไม่มีบ้านอยู่ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน10ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่นะครับอันนี้สําหรับคนโสดนะฮะต่อไป6.2กรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะครับถ้ามีที่ดินที่เป็น ที่อยู่อาศัยหรือว่ามีบ้านพร้อมที่ดินกรณีที่อยู่อาศัยอย่างเดียวนะครับกรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวแยกจากกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวา กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวร่วมกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นหรือเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสรวมกันต้องมีพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวานะครับเรื่องบ้านและที่ดินอันนี้ก็ดูหลักฐานที่ทางราชการออกให้เป็นหลักเลยดูตัวเลขตรงนั้นเลยนะครับก็จะ แยกหลักๆก,ก็คือท่านที่เป็นคนโสดกับท่านที่มีครอบครัวนะครับหรือว่าท่านที่มีบ้านพร้อมที่ดินนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยมีบ้านแยกจากที่ดินก็จะมีกําหนดหลักเกณฑ์ว่าต้องมีพื้นที่ไม่เกินเท่าไหร่ถึงจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดแยกจากกัน ไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู้สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรและในกรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดร่วมกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วย, email, วย ranking, ห,หรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสรวมกันต้องมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตร และในกรณีผู้ที่มีครอบครัวนะครับกรณีที่มีที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน20ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน2ไร่นะครับคือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหลักเกณฑ์ก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์เพิ่มมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เผื่อว่าต้องดูแลครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นก็มีค่าเฉลี่ยในการหาความเหมาะสมที่จะตรวจสอบนะครับกรณีที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยสำหรับกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน20ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน2ไร่คือเรื่องกรรมสิทธิ์ในบ้านและที่ดินเนี่ย คือถ้าคนที่แบบอยู่ห้องเช่าอยู่บ้านเช่าอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะก็คือมีบ้านหรือที่ดินเนี่ยเป็นศูนย์อันเนี้ยท่านก็ผ่านหลักเกณฑ์น,นี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดท่านที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของคอนโดเป็นเจ้าของตึกแถวเนี่ยก็ต้องไปดูคุณสมบัติว่าท่านมีเกินเกณฑ์ที่กําหนดนี้ไว้หรือเปล่าซึ่งก็จะแยกกันระหว่างคนโสดกับคนที่มีครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของบ้านและที่ดินนี่ค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งนะครับก็ต้องออค่อยๆดูข้อมูลให้ชัดเจนนะครับและคุณสมบัติข้อที่7อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณนะเวลาใดเวลาหนึ่งอันนี้ก็อันนี้ก็ก็ต้องไปดูนะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยที่ที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันหมายถึงช่วงเวลาไหน และผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือถ้ามีวงเงินกู้ณนะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยก็ต้องไม่เกินเกณฑ์เหล่านี้นะครับคือถ้ามีเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมกันต้องไม่เกิน1ล้านหแสนบาทคือต้องเป็นคนที่ไม่มีหนี้หรือว่าถ้ามีเรื่องที่หรือว่าถ้ามีหนี้เรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องไม่เกิน1.5ล้านบาท หรือถ้ามีวงเงินกู้มีหนี้เงินกู้สำหรับซื้อรถเนี่ยรวมแล้วก็ไม่เกิน1ล้านบาทถ้าเกินเนี่ยก็หมดสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็น7ข้อหลักๆสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะก็หลายท่านอาจจะยังงงๆง,งยังสับสน แต่ผมแนะนําอย่างนี้นะครับถ้าเกิดท่านไม่แน่ใจข้อมูลตัวเองว่าเราเข้าเกณฑ์หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมแนะนําแบบบ้านๆเลยท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหน่วยงานพักละเขาจะตรวจสอบเองเขาจะตรวจสอบอย่างละเอียดเลยแหละเพราะว่าเขามีการเชื่อมโยงข้อมูลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะฮะกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทางเครดิตบูโรเนี่ยเขาเชื่อมโยงข้อมูลกันหมดนะครับแต่ว่าตอนไปลงทะเบียนท่านก็จะต้องอลงนามยินยอมให้เขาเข้าไปตรวจสอบว่าท่านมีคุณสมบัติตามเกณฑ์หรือเปล่านะครับแต่ว่าข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่มีการเปิดเผยนะฮะท่านไม่ต้องกลัวนะครับเขาจะตรวจสอบเฉพาะตัวท่านว่าท่านมีที่ดินมีชื่อเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของเทวเฮ้าส์เจ้าของห้องชุดเจ้าของที่ดินมีเงินฝากมีบัตรเครดิตมีเงินกู้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เขากําหนดไว้หรือเปล่าถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ทั้งหมดท่านก็จะได้รับบัตรรุ่นใหม่ถ้าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งท่านก็หมดสิทธิ์และถ้ามีการประกาศผลมาแล้วในช่วงประมาณเดือนมกราคมปี66ท่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ให้ตรวจสอบใหม่ได้ หากว่าท่านยืนยันว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติแต่ทําไมไม่ผ่านเกณฑ์มีการตรวจสอบผิดพลาดหรือเปล่าอันนั้นท่านยื่นตรวจสอบได้เป็นการยื่นอุทธรณ์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันไม่เป็นไรอันนั้นมันเดือนมกราคมนะแต่ณตอนนี้เนี่ยทุกท่านเตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูลและการไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็ย้ําอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ณนะตอนนี้เนะี่ยนะฮะประกาศชาัดเจนนะครับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็จะเริ่มลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่เดี๋ยวผมดูนิดนึงลืมเหมือนกันนะฮะตั้งแต่วันที่5กันยายนถึง19ตุลาคม2565นี้นะครับก็เตรียมตัวไปลงทะเบียนกันการลงทะเบียนก็เลือกได้2แบบ จะลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังก็จะมีการเปิดเว็บไซต์สําหรับการลงทะเบียนหรือท่านใดลงทะเบียนออนไลน์ไม่สะดวกนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนด้วยตัวเองกับหน่วยงานที่กําหนดในแต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสํานักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอําเภอนะครับสำนักงานเขตนะครับธนาคารทกอสธนาคารออมสินหรือว่าธนาคารกรุงไทยนะครับก็ เลือกได้สะดวกแบบไหนก็ไปลงทะเบียนที่นั่นและย้ําอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอาจจะยังงงงงสับสนเกี่ยวกับคุณสมบัติที่เขากําหนดไว้ถ้าไม่แน่ใจไปลงทะเบียนไว้ก่อนและเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบเองว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากการประกาศออกมาของกระทรวงการคลังวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ11สิงหาคม2565